สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ พา เอฟ ซี มาชมเดก้าปลอมครับผมนี่ ก็ วันนี้มีลูกค้ามาจบนะครับ จบแท้แน่นอนนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวจะเช็ครถให้นะครับพร้อมเอากลับบ้านนะครับ นี่ ติดเครื่องนี้ ถอยจอดหนาอูเลย ปั๊มลมนะ โอ้ เสียงคือโหดเหรอวะ โอ้ เสียงดีมากครับ นี่ครับท่อแฝดสามครับพี่น้อง มีระบบลากลูกครบเลยนะครับนี่ มีระบบลากครบนะครับก็ลูกค้าบอกเอาไปวิ่งอ้อยนะครับ อันนี้กระบะยาวหกเมตรห้าสิบนะครับสูงสองเมตร เท่าไหร่วะ สองเมตรกว่าๆนะคันนี้ผมวัดแล้วจำไม่ได้ครับ ยางหน้าบิดตูนครับแบตใหม่สองลูกครับ แต่แบตก็หมื่นกว่าเหรอโอ้ ถอดแบตไมโครไปใส่ด้วยนะ นี่สภาพประมาณนี้ถือใจปะครับ ไปทางไหนครับเอาเอาไปไหนก็
อ่าคนอำเภอโพธิ์ทองครับ
โพนทองโอ้โพนทองร้อยเอ็ดครับพี่น้อง
ร้อยเอ็ด
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เป็นเคยโพธิ์ทอง
ไปเป็นเคยโพนทอง มันได้ส่งเนาะ วงกับบากะโอเคครับ มาตรฐานรถวิ่งเข้าครับรถเจ้าของเก่าวิ่งเข้า ใช้งานไม่ค่อยหนักนะครับนี่ ประมาณนี้ สุดจัดเลยครับ รอรอ อืม เดี๋ยวให้ฟังเสียงครับฟังเสียง เป็นไงครับ
วิดีโอมัน
พีดีโอป่ะ
ตัวนี้เลยเนาะ
นี่นี่ตัวล่างนี่กดเบิ้งกดเบิ้งแม่เนาะ เออนั่นละนั่นละเออ
ลืม
ตัวนี้ปอกแป๊กมันเด้อ ปอกปอกแป๊กแป๊กมันนั่นแหละครับ ตัดไฟเอานะตัวนี้มันปกติ มันเกิดปกติมันชาร์จอยู่ ก็ไม่ยังไงล่ะ
ดี แอล ครับ ดี แอล
เดี๋ยวจักยุ่งได้แล้ว สีแดงนี่บ่ ครับต้องกดหาเบิ่งตัวใดมันดังปอกกับแม่นแล้วเฮาทั้งหลังอ่ะ ผมก็บ่ทันได้เบิ่งคือกัน ไปถอยไปหน้าอู ไป ถอยหักขวาไปเลยเด้อ ผู้หล่อมากครับ เลยเลย กระบะยาวครับคันนี้ ข้อเกษตรเนาะ หกเมตรกว่าทุกคนดูดิ สวยจัดครับ อ่า เป็นไงครับพี่น้อง คันนี้เป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด นะ สวยๆแบบนี้นะครับ จบไปไม่แพงนะครับ ลูกค้าไปลากลูกวิ่งอ้อย น่าจะอ้อยรถตัดนะครับ น่าจะอ้อยรถตัด นี่ ล็อกเบรกไว้ก็ได้ ล็อกเบรกไว้ เปิดแอร์ยังมีแอร์ปะ เปิดแอร์ให้เรานะ ยาวไหมครับทุกคน สำหรับเกษตรนี้เจ๋วเลยครับคันนี้วิ่งอ้อยนะครับ เสียงนิ่มๆเลยนะครับ เฮ้ยบันนี้บันนี้ แค่เสียงก็กินขาดแล้วพี่น้อง พี สิบเอ็ด มันดีแบบนี้เลยครับ เสียงมันเร้าใจครับ เดก้าปลอมเนาะ นี่แหละมาตรฐานครับ กระทรงกระซีช่วงล่างนี่ไม่ต้องถามครับคันนี้กระซีสวยนะครับเดี๋ยวให้ดู กระซีนี่สวยมากครับ ไม่มีหักนะครับ ไม่มีบวมเดี๋ยวผมให้ดู โอ้คือมือแผะ นี่นะครับกระซีไม่มีบวมเลยครับ ช่วงตรงช่วงท้ายเห็นไหมนี่ สวยเลยนะครับ กระซีใหญ่ด้วยดูดิ โบกี้ก็มีขยับนิดหน่อยครับก็เก็บงานได้นะครับพวกนี้เป็นธรรมดา หล่อมากครับ ไปเป็นเขยร้อยเอ็ดนะครับ เบียร์เชียงกงจัดให้ครับ นะครับสนใจรถสวยๆนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เหลือล็อกกี้ครับล็อกกี้ก็ยกดำอยู่นะครับก็ลองได้แล้วนะครับ ขับได้แล้ว นี่ ใครสนใจรถสวยๆหรืออยากขาย อยากซื้อแลกเปลี่ยน turn นะครับก็เบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับย้ำนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับโทรมานะครับรับปรึกษาทุกปัญหานะครับยกเว้นเรื่องผัวนะครับผมเบย เป็นไง มาทาน เสียงนิ่มดีเนาะ อืม ถือใจป่ะพ่อไง ถือใจป่ะครับ
ถูกใจอยู่
แม่นบ่
แม่น
โอ้คักเลยบ่ไปหามาหลายคันยัง
มา ห้วยหลายแล้วเด้
แม่นบ่
แม่น
โอ้ไปหลายมองแล้วบ่ถือคิงบ่
แม่น
มาหมองนี้คนคิงลุกเลย
เออมาหม้องนี้ไค
<laughs> โอ้ย นี่ของดีเนาะพ่อใหญ่เนาะไม่สิแหละของดี หล่อมากครับดูดิทรงมันได้ครับ ยางเยิงก็ มีโหลนบ้างครับนี่ก็ใช้ได้นี่ก็มีโหลนบ้างครับยางหน้าสวย นะครับก็ เก็บงานนี้หน่อยก็วิ่งงานได้แล้วนะครับเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับนี่แอร์เย็นนะครับภาษีเต็มนะครับเอกสารเล่มครบโอนครับอ้าวโอเคครับพร้อมปากหอมคอ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ